สวัสดีครับผมไมเคิลจากอีซูซุนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว MU-X Active นะครับสีขาวมุกนะครับเพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับก็หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับที่รีวิวตัวรถเปล่าๆกันแล้ว วันนี้ผมก็มีรถทั้ง2คันมารีวิวเพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับเริ่มจากคันทางด้านซ้ายของผมก่อนเลย เดี๋ยวเชิญดูได้เลยครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับก็มีการแต่งเพิ่มเติมก็คือตรงฝากระโปรงนะครับติด โลโก้ Redefine นะครับก็จะเป็นของ MU-X ตรงรุ่นนะครับสิ่งต่อไปนะครับที่ทำเพิ่มมาเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ LED ผมก็เปิดโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มีนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตครับสเกิร์ตหน้าของคันนี้นะครับใช้เป็นของ Freeform ครับลักษณะก็จะประมาณนี้ครับดูสวยครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ได้เลือกเป็น ล้อแม็ก Enkei SR27 ขอบ 18 นิ้วครับ รัดด้วยยาง Nitto SD 265 60 ขอบ 18 ครับลักษณะการใช้งานก็ ใช้งานได้แบบปกติเลยครับก็สวยเลยจะเป็นล้อแม็กสไตล์ออฟโรดครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลย ครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็ใส่ในส่วนของคาดเอวแบบมีไฟนะครับเวลาเปิดตอนกลางคืนนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นของ Freeform นะครับและในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นของ Freeform เช่นเดียวกันครับ เป็นท่อหลอก วงกลมนะครับ4ท่อ โอเคเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของภายในกันต่อเลยครับ โอเคครับมาในส่วนของภายในนะครับสำหรับ MU-X คันนี้นะครับก็ภายในหุ้มเบาะหนังนะครับเป็นสีน้ำตาลคล้ายกับตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับที่ลูกค้าได้ทำก็จะเป็นในส่วนของพรมเข้ารูป 6D นะครับเดี๋ยวผม insert ภาพขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับคันนี้เลือกใช้พรม 6D เป็นสีดำด้ายสีแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับได้เสริมใส่ไปทั้ง2ฝั่งเลยนะครับทั้งด้านควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ใส่ฝั่ง cruise control เพื่อให้ดูเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับจะเป็นขนาด 9 นิ้วครับแล้วก็พร้อมกล้องมองหลังครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็ อัปเกรดเพิ่มสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็กุญแจพับนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามและก็ความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยครับ จะประมาณนี้ครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จากตัวเดิมนะครับที่เป็นพลาสติกดำด้านธรรมดานะครับไม่มีไฟเลี้ยวเราก็ได้เบิก กระจกมองข้างของตัวท็อปนะครับมาใส่ตรงรุ่นเลยนะครับพร้อมทำสีขาวมุก ให้เข้ากับตัวรถเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถพับไฟฟ้าได้เลยครับพร้อมทั้งเปลี่ยน ที่กดกระจกนะครับเป็นแบบ piano black ทั้ง4อันนะครับก็เหมือนกับตัวท็อปเลยครับ ครับในส่วนอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็แต่งคล้ายๆคลึงกันครับก็ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับก็คันนี้นะครับติดโลโก้ Redefine เหมือนกันนะครับเป็นสีดำนะครับมันก็จะตัดกับสีขาวมุกแล้วก็กระจังหน้าสีดำตัวนี้ของ MU-X Active ก็มีให้อยู่แล้วมันก็ดูดุขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งไฟตัดหมอก LED เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตนะครับแบรนด์ตัวนี้ก็จะเป็นของ Rider ครับก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กครับตัวนี้เลือกใช้ล้อแม็กเป็นของ Lenso RTM ครับขนาด 18 นิ้วรัดด้วยยาง Nitto SD 265 60 ขอบ 18 ครับแค่นั้นยังไม่พอครับในส่วนของภายนอกนะครับคันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของคิ้วล้อเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถนะครับที่เป็นสีขาวมุกนะครับเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ครับในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้นะครับก็ใช้คาดเอวของ Freeform นะครับแบบมีไฟนะครับยอดนิยมเลยครับดูสวยงามเวลาเปิดกลางคืนก็สว่างนะครับแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับและในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็จะเป็นของ Rider อีกเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นท่อหล่อแบบสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยว่าชอบแบบไหนนะครับเราก็สามารถจัดให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทุกแบบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างครับไปกันเลย ครับในส่วนของภายในคันนี้นะครับก็ได้เลือกเป็นเบาะสีดำด้ายสีแดงนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับเป็นสีดำด้ายสีแดงแล้วก็ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับคันนี้ก็เลือกใช้เป็นสีดำด้ายสีแดงเหมือนกันนะครับเพื่อให้เข้ากับเจ้าตัวเบาะนะครับและในส่วนต่อไปนะครับที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของพวงมาลัย multifunction ครับเหมือนคันที่แล้วเลยนะครับก็ ใส่มาทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายสำหรับควบคุมเครื่องเสียงครับสำหรับฝั่งขวานะครับใส่เพื่อความสวยงามนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบ Cruise Control นะครับแต่ว่าในส่วนของ MU-X เนี่ย ไม่ได้มีมาให้นะครับลูกค้าติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็ติดตั้งหน้าจอ Android นะครับขนาด 9 นิ้วครับพร้อมกล้องมองหลังครับเหมือนกันเลยครับกับคันเมื่อกี้นะครับและก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับก็ได้ติดตั้งในเรื่องของสัญญาณการขโมยพร้อมกับกุญแจพับเหมือนกันเลยครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสวยงามในการใช้งานนะครับโอเคประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ MU-X Active สีขาวมุกทั้ง 2 คันนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางการแต่งสำหรับคุณลูกค้านะครับ ฝากไว้เพื่อพิจารณาด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะออกรถ Isuzu MU-X รุ่นนี้นะครับ อยากแต่งแบบไหนลองทักมาคุยกับไมเคิลได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0615463646 นะครับสำหรับโปรโมชั่นทั้ง 2 คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนด้านบนของตัวรถนะครับ เพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่งทั้ง 2 คันผมจะทิ้งไว้นะครับ รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อผมฝากไว้อีกทีครับ 0615463646 ครับไมเคิลอีซูซุครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ